เมนูของเราวันนี้นะจ๊ะ เราจะทำ Smoky Mutton นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ หรือว่าเนื้อแพะรมควันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอาหอมลงไปนะจ๊ะ แล้วก็พอเจียวได้สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ เราก็เอากระเทียมกับขิงที่เราตำๆแล้วก็ลงไปนะคะ แล้วก็เอาน้ำซุปที่เฮาต้มเนื้อแพะไว้แล้วนะจ๊ะ เอามาราดลงมานิดนึงนะคะ ป้องกันบ่ให้มันไหม้นะคะ แล้วเราก็เอาเนื้อแพะที่เฮาต้มแล้วนะจ๊ะ วิธีต้มเนื้อแพะของเราก็จะใส่แค่เกลือเท่านั้นนะคะ แล้วก็พวกกระเทียม พวกขิง พวกพริกไทยดำ อะไรแบบนี้ พวกกะรัมมาซาลานะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ผู้ใดที่มีผัวแขกก็ถามผัวเด้อว่ากะรัมมาซาลาคืออิหยัง มีหยังแหน่จั่งซี้นะ บ่ได้ไปหาแปลให้นะคะ แล้วก็มาคนโคเลโคเลโคเลนะจ๊ะ แล้วก็มาปรุงนะคะ แล้วก็เติมพริกผงลงไปเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ พริกป่นลงไปเนาะ เพราะว่าเฮาใส่พวกเกลือพวกนั้นลงไปแล้วตอนที่เฮาต้มเนื้อเนาะ แล้วเราก็เอามะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ แล้วก็มาโคเลโคเลแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้ะ พอเฮาคนได้สักพักนะคะ เราก็รอสักพักหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝาจักหน่อย แล้วก็เอาน้ำซุปนะคะ น้ำซุปเนื้อแพะของเราเอาไปคน ไม่ใช่ เอามาเทใส่นะคะ แล้วก็มาคน แล้วก็พอเสร็จแล้วนะจ๊ะ เฮาก็เอาถ่านจ้ะพี่น้องจ๋า เอาถ่านไปลนไฟให้มันแบบว่าให้มันไหม้แบบอันนี้ มันไหม้มาแล้วนะคะ แล้วก็เอามารองกับจานแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เทน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ให้มันเป็นควัน แล้วก็ปิดฝา เห็นไหม มันก็จะเป็นควันโขมง อันนี้คือเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเอาพวกมีผักชี มีพริกนะคะ มีมะนาวมาโรยๆๆ เอาก็เอาโรตีมากินจะแซ่บบาดนี้